นะครับ Civic Dimension นะครับ บริการนอกสถานที่นะฮะ ไดสตาร์ทนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับไดสตาร์ทสตาร์ทรถไม่ได้นะครับผม ก็หลังจากที่ test ดูนะครับบิดสตาร์ทเงียบเลยนะครับไม่มีเสียงอะไร แบตเตอรี่เช็คแล้วนะครับไฟเต็มนะฮะ ก็วิธีการถอดไดสตาร์ทนะครับก็จะมี กรองอากาศนะครับต้องถอดกรองอากาศก่อนนะครับก็มีน็อต1ตัว2ตัวนะครับ3ตัว4ตัวด้านล่างนะครับผม ก็หลังจากถอดน็อตเสร็จนะครับเราก็ เอากรองอากาศออกเลย ครับผม เอากรองอากาศออกมา ครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นตัวได นะครับ ไดอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็ ให้ทำการนะครับ ปลดปลั๊ก นะครับแล้วก็น็อต ยึดขั้ว แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็จะมี น็อต นะครับ2ตัวยึดหัวได นะก็ทำการถอดออกนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับช่างต้องทำการ test ก่อนนะครับว่าไฟสั่งจากสวิตช์กุญแจมาหรือเปล่าครับผม